โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมอย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะ กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายฉันจะรอดอย่าจะรอดไปแล้ว New Project Playtime วันนี้เราจะมาเจอกับเจ้า Boxy Boo โอ้โห เกมนี้เป็นเกม horror นะ เดี๋ยวเราจะมีภาพสิ่งกระพริบ ในขณะที่แบบว่ากำลังจะสร้างตุ๊กตาตัวใหญ่ๆนะ แล้วก็ต้องเอาชีวิตรอดกับตัวอะไรสักอย่างที่อยู่ในโรงงานนี้นั่นเอง โอ้โห Boxing Boo Let's go กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F12 กันอีกครั้งเลยนะครับผมตอนนี้นี่พี่ OHMAN อยู่ใน map Project New Project Playtime นี่เลยโอ้ Chapter 1 โอ้เราเริ่มกันเลยเหรอ งั้นโหวตพี่ OHMAN กดโหวตปึ๊บปึ๊บไป Chapter 1 Let's go ไปด้วยเฮ้ยฉันอยากเป็น Boxing Boo จังเลยเอา Boxing Boo เป็น bot ดีกว่า เป็น player ได้ไหม <laughs> เอาเป็น bot เป็น bot โอเค เตรียมตัว ปึ๊บโอ้โห มันน่ากลัวมากเลยดูดิปึ๊บเฮ้ย ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันตกห่างกันเอาเดี๋ยวกันนะ มันคือเสียงของ Boxing Boo เหรอ โอ้โอเค แบบนี้ค่อนข้างสวยนะน้องๆนะ ตอนนี้เราอยู่กันในโรงงานของ Project Playtime เลยนะน้องๆนะปึ๊บ เราจะเดินหาอะไรอ่ะตอนนี้ อ๋อ นี่ไงกล่องสะสม หาชิ้นส่วนเหรอไป let's go นี่ชิ้นแรกเลยพี่ OHMAN เจอตัว A ละปึ๊บ เก็บปึ๊บ นี่ ปึ๊บ เอาไปไหนอะ ชึบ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 เพื่อนทุกคนเดินมาทางนี้ โอ้โห นี่ โอ้ มีตัว A อีกตัวหนึ่งนะน้องๆปึ๊บ นี่เลย เราจะเข้าไปในชั้นโรงงาน โอ้ทำไมผู้ชายคนนี้เขาตัวใหญ่จัง ให้นาย OHMAN ไปก่อนเลย ฉันกลับก่อนนะเออเดี๋ยวกันนะ เขาเห็นอะไรเหรอ โอ้กด spacebar กระโดดไม่ได้ด้วยน้องๆ map นี้จึ๊บอ่ะ ไปไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้น้องๆนี่ ตอนนี้เราอยู่ในบ่อโฟมนะ เราต้องหาชิ้นส่วนให้ครบ 25 ชิ้นส่วนนี่ มีตัว A อีกตัวหนึ่งปึ๊บ ซึ่งเราเก็บได้ทีละกล่องน้องๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย Boxing Boo ซานตาคลอสโอ้ Boxing Boo ซานตาคลอสโอ้โห my god โอ้วิ่งตามพี่ OHMAN ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามคนอื่นก่อนได้ไหมอ่ะอย่าเพิ่งมาตามอะไรฉัน เดี๋ยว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 ฉันเก็บกล่องมาแล้วฉันจะไปทางไหนต่อ โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โหตามเลยเหรอ ต้นเกมก็ตามกันเลยเหรอ โอ้ไปตามคนอื่น ไปตามคนอื่น โอ้มีให้มุดไหมมีให้มุด มีให้หลบอะไรไหมไม่รู้ไม่มี ไม่มีก็จุกไปเลย OHMAN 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 F12 OHMAN โอ้โหทำไมต้องมาตาม OHMAN ด้วยเนี่ย โอ้โหโอเค OHMAN วางแล้ว โอ้โห เดี๋ยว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 ทำไมเขาตามพี่ OHMAN คนเดียวเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้การละ ปิดไฟฉาย ปิดไฟฉายเขายังตามพี่ OHMAN อยู่ไหมยังไม่กล้าหันไปมองเลย โอ้จนมุม จนมุมว้าย มีเฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้พี่ OHMAN ต้องรอนะว่าต้องเข้าไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะน้องๆนี่เลยโหเข้ามารีวิวตรงนี้เลยนี่ อะไรนะจอฮักกี้วุกกี้ใช่ไหมตรงนี้ โอ้โหนี่ เราสามารถซื้อได้ใช่ปะนี่เลยตัวสีชมพูโอ้เดี๋ยวนะอะ กระโดด กระโดด ดูเสียงกรี๊ดมันเดี๋ยวน้องดูฟังดูนะ โอ้โห ปึ๊บนี่เลย Boxing Blue โอ้โหมีสีทองด้วยน้องๆใครเข้ามาในห้องนี้ก็เข้ามาเหยียบได้เลยนะนี่เปลี่ยนสีได้ไหมอะ โอ้โหเสียงค่อนข้างดังนะน้องๆนะ มันก็เป็น map ที่ระทึกอยู่อะเดี๋ยวพี่โอแมนขอรอเวลาเข้าไปเล่นดีกว่านะ โอเคไปเดี๋ยวไปรอเวลากันดีกว่า let's go อึบจึบจึบจึบโอ้ โอ้เราหวังว่าคงจะไม่เดสมองเท่งกันนะน้องๆโอ้แต่พี่โอแมนอยากจะเป็นเจ้า Boxing Blue มากๆเลยอ่ะเฮ้ยโอ้เดี๋ยวเพื่อนวิ่งหนีอะไรกันฮึบ โอ้เดี๋ยวนะอันนั้นใช่เจ้า Boxing Blue ไหมเดี๋ยวทำไมเดินอย่างนั้นเดี๋ยวใช่หรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวใช่ Boxing Blue ไหมน้องๆทำไมเดินอย่างนั้นโอ้เดี๋ยวจุกมาข้างหลังก่อนจุกมาข้างหลังมันคงไม่เห็นอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่โอ้โหกล่องแล้วน้องๆว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรกันเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวทำไมมีเจ้าตัวทองกระโดดดึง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 งั้นนะโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้เดี๋ยว Chainsaw Man ก็มาเดี๋ยว โอเคพี่โอแมนจะต้องเดินหาเจ้าบล็อกให้ครบ25บล็อกให้ได้เลยเฮ้ย ไม่งั้นคลิปเราจบไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆหาว่าพี่โอแมน อ่อนมากๆเลย <laughs> โอ้ยโอ้เดี๋ยวโอ้โอ้เสียง map มันสยองขวัญจนพี่โอแมนหลอนไปหมดแล้วเนี่ยน้องๆจื้อบื้อ เดินไปทางไหนดีเดินไปทางไหนก็ไม่เจอเดินไปทางไหนก็ไม่เจอบล็อกโอ้ตอนนี้บล็อก11บล็อกแล้วน้องๆว้าวทีมโอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไงหลบก่อนหลบก่อนเซิร์ฟหลบก่อนแล้วตัวสีทอง2ตัวนั่นคืออะไรกันนะน้องๆถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกพี่โอแมนหน่อยได้ไหมเพราะตอนนี้มันน่ากลัวมากๆเลยอ่ะ เมื่อกี้ Boxing Blue เดินมาห้องนี้แต่ว่าพี่โอแมนหลบอยู่หลังกล่องจึ๊บนี่สเวิร์บขานเลย โอ้เดี๋ยวอย่าเดินมาทางนี้นะแจ๊ ปึ๊บไปก่อนแล้วดูเพื่อนเราคานโอ้โหนั่นไงยืนเฝ้าหน้าประตูเลยโอ้โหไปแล้วน้องๆปึ๊บ พี่โอแมนต้องหนีไปทางอื่นละเจ้าตัวสีทองนั่นใช่เจ้า พวก robot ของ Boxing Blue หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยนายมันนี่เร็วๆไปก่อนเลยโอแมนฉันกำลังคานอยู่ไม่เห็นแล้วเนี่ย ฉันไปก่อนแล้วเอาเพื่อนเราวิ่งขึ้นมานี่สิไม่เอาอ่ะฉันเห็นเจ้า Boxing Blue มันยืนนิ่งอ่ะฉันไม่รู้จะไปไหนอ่ะมาหาฉันเหอะเร็วมาช่วยกันเก็บกล่องเอาโผล่มาที่เดิมน้องๆปึ๊บเท่ากับว่าตอนนี้พี่โอแมนกับเพื่อนก็ต้องติดอยู่ในนี้สิเอาเพื่อนไม่ติดแล้วน้องๆปึ๊บโอ้โหอะไรกันเนี่ย เป็นเจ้าของเดียวกับที่ทำแบบ พวกRainbow Friends เลยน้องๆนะใครอยากจะเล่นเดี๋ยวพี่โอแมนทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยชึบโอ้เพื่อนเราเดินไปนู่นละชึบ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 คงไม่อู้เดี๋ยวคงไม่โผล่มาทางนี้ใช่ไหมปึ๊บ ปึ๊บอะจึ๊บอะเดะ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 ไม่มีโอเคไปเพื่อนมาเร็วๆโอแมนตามฉันมาโอเค let's go ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหโอ้เดี๋ยว โอ้ทำไมทุกคนเขาวิ่งขยันขันแข็งพี่โอแมนหากล่องไม่เจอทำไมคนนั้นเขาวิ่งอ๋อ กด shift เราสามารถวิ่งเร็วได้นะน้องๆโอเคพี่ OHMAN พอเข้าใจ map นี้ละปึ๊บกด shift สามารถวิ่งเร็วมี stamina หรือเปล่านะไม่มีโอเคไม่มี stamina ก็ดีไปมาทางนี้ปึ๊บโอ้โหพอรู้ว่ากด shift แล้ววิ่งได้นี่สบายใจขึ้นเยอะเลยน้องๆนี่เป็นไงปีดปาดสวืดสวาดสเวิร์บสเวิร์บสเวิร์บอีกแล้วโอเคตอนนี้ทีมเราเก็บได้8กล่องแล้วน้องเจ้าตัวสีทอง2ตัวไม่รู้หายไปไหนแล้วนะแต่ว่าปึ๊บ โอเค ปึ๊บโอ้โหนี่เจ้า Boxing Bull มันแตกแหลกสลายอยู่ตรงนี้โอ้นี่ไงปึ๊บโอเคพี่ OHMAN ได้แล้ววุบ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 ค่อยๆเดินค่อยๆย่องไม่ย่องแล้ววิ่งแล้วจ้านี่เลยจ้าปึ๊บโอเค19แล้วน้องๆอู้ไกลแล้วปึ๊บดูดิว่าพี่ OHMAN จะรอดไหมน้องๆว่าพี่ OHMAN รอดไหมแล้วอยากให้รอดหรือเปล่าโอเค20ละเพื่อนคนนี้เก่งมากเลยมาเร็วๆ OHMAN ฉันจะ เดินไปทางนี้นายตามมาโอ้เหมือนเมื่อกี้เพื่อนเรากระโดดได้นะมาเร็วๆนั่นไงกล่องอยู่2อันงั้นฉันขอได้ไหมอ่ะไม่ได้หรอกแต่ฉันจะเก็บไปเองนะ OHMAN อึ๊บ อ่ะนายเอาไปก็ได้เอา วิ่งตัวเปล่าสนุกกว่านะโอเคไป let's go อ่ะโอเคขาดอีก2น้องๆปึ๊บไปทางไหนกันดีจึ๊บทางนี้เคยไปแล้วทางนี้เคยไปแล้วทางนี้ไม่เคยไปงั้นไปทางเครื่องเล่นดีกว่า เดี๋ยวอยู่ไหนโอ้โห โอ้โหนั่นไงฮุกี้วุกี้ไปแล้วโอ้โหไปแล้วเดินมาอย่างนี้โอ้โห เดินมาอย่างนี้ก็วิ่งสิจ้าโอ้โหเดี๋ยวทำไมเป็นฮุกี้วุกี้ได้อะเดี๋ยวไปก่อนแล้วเดี๋ยวหาที่หลบก่อนจึ๊บหลบจึ๊บหลบหลบหลบแอบดูจึ๊บจึ๊บโอ้โหมานี่ด้วยไปแล้วคานอย่างรวดเร็วไปเลย โอ้ไปแล้ว OHMAN คานอย่างรวดเร็ว OHMAN คานอย่างรวดเร็วจึ๊บว่ายน้ำว่ายน้ำหลบก่อนจึ๊บหลบอยู่ตรงนี้จึ๊บหมอบก่อนมาไหม โอ้ เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเขาเดินมาแถวนี้นะ ปึ๊บพี่ OHMAN ขอดูก่อนแล้วกัน ปึ๊บเขาไม่น่าจะเข้ามาแล้วน้องๆโอ้เกือบไปเกือบตุยเย่เลยพี่ OHMAN เมื่อกี้จึ๊บคานคาน <laughs> นี่พี่ OHMAN เกิดมาเพื่อคานปึ๊บจึ๊บโอ้โหมองซ้ายมองขวา น้องๆคนไหนเคยเล่นแล้วช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยดีว่ามันโอ้ผ่านยังไงอ่ะโอ้นี่เพื่อนเราเก็บมาแล้ว23โอ้โหเฮ้ยนาย OHMAN ช่วยเก็บกล่องหน่อยสิฉันกำลังช่วยเก็บอยู่นี่ไงเราก็ฉันหากล่องไม่เจอมันก็โอ้โหมาอีกแล้วฮุกี้วุกี้ฮุกี้วุกี้ไล่เพื่อนเราไปแล้วโอเคจังหวะโอ้โหโอ้โหหันมาเห็น OHMAN อย่างนี้ก็ไปแล้วโอ้เฮ้ยเจ้า robot ออกถอยมาก่อน
ไม่ขอรับ
อ้าว ฮุกี้โอ้มา งานนี้ OHMAN จะแจ้งเกิดโอ้โหดูเดินเดินดุยดุยเลยแล้วเจ้า บ็อกซิ่งบูไปไหนเนี่ยเอาเพื่อนไม่มีใครเก็บกล่องมาเลยโอ้มีเจ้าลิงด้วยโอ้โหโอ้ธิดาวานอนไปด้วยไปด้วยไปทางนี้แหละเพื่อนไปเยอะเราก็ไปทางนี้เพราะว่าคนมาเยอะคนมาเยอะเราก็มาเยอะด้วยจึ๊บโอ้โหโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมอย่าเห็นนะอย่าเห็นนะกล่องสุดท้ายกล่องสุดท้ายฉันจะรอดจะรอดแล้วไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหลุ้น น้องๆคนไหนชอบพี่ OHMAN cast เกมช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าชอบเล่นมากพี่ OHMAN ตอบทุกคอมเมนต์เลยน้องๆปึ๊บไปเพื่อนไปไหนพี่ OHMAN ไปด้วยแล้วกันปึ๊บเพื่อนเข้ามาในห้อง save เพื่อนเข้ามาในห้อง save อ้าว what Looting server for update please อ้าว